การฟ้อนรำเสื้อแถบลานหรือแขบลาน ประวัติความเป็นมา การแสดงฟ้อนเสื้อแถบลานเป็นการแสดงพื้นบ้านของชาวอำเภอหล่มสัก โดยเฉพาะในเขตตำบลห้วยไร่ ตำบลบ้านติ้ว ตำบลบ้านหวาย และตำบลบ้านโศก ดั้งเดิมมีความเชื่อว่า การสักการะบูชาเพื่ออัญเชิญเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิ์นั้น จะสามารถดลบันดาลให้เป็นไปในสิ่งต่างๆ ทั้งในสิ่งที่ดีและสิ่งไม่ดี รวมถึงความเป็นอยู่ของชาวบ้านและชุมชนในท้องถิ่นด้วย โดยความเชื่อกันว่า หากบุคคลใดที่ทำการลบหลู่ ไม่เชื่อในเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็จะมีความเป็นไปในสิ่งต่างๆ ที่จะนำมาซึ่งความเดือดร้อนส่วนบุคคล หรือผู้ที่มีความเชื่อถือในเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ย่อมจะได้รับความเมตตาจากเทพเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลให้ได้รับในสิ่งที่ตนเองมีความปรารถนาตามที่ตั้งใจเอาไว้ ชาวบ้านในท้องถิ่นโดยส่วนมาก จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม และหากการประกอบอาชีพจะประสบผลสำเร็จได้นั้น ก็ต้องอาศัยความอุดมสมบูรณ์ และฝนฟ้าที่ตกต้องตามฤดูกาล ดังนั้นเพื่อเป็นการบวงสรวงอัญเชิญเทพเจ้า ให้ช่วยดลบันดาลความอุดมสมบูรณ์แก่ชุมชนหรือท้องถิ่น ตลอดจนผู้ที่มาร่วมงานได้ประสบกับความสำเร็จเจริญก้าวหน้า และความสุข ตลอดจนฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาล ชาวบ้านจึงได้จัดให้มีการแสดงบวงสรวงเทพเจ้า ชื่อว่าการฟ้อนเสื้อแถบลาน หรือชาวบ้านในท้องถิ่นเรียกว่า ฟ้อนเสื้อแขบลาน จะนิยมแสดงในงานที่เป็นมหามงคล และในช่วงเทศกาลงานบุญเดือนหก คืองานประเพณีบุญบั้งไฟ โดยจัดฟ้อนนำหน้าขบวน ตามขบวนของร่างทรงของเทพเจ้า และขบวนบั้งไฟ ลักษณะการแสดง จะฟ้อนไปตามจังหวะของดนตรี มีลักษณะการฟ้อนที่ผสมผสานระหว่างการรำเซิ้งของภาคอีสาน และการรำฟ้อนเล็บของภาคเหนือ นักแสดงจะมีทั้งชายและหญิง โดยจะมีหัวหน้าเป็นผู้ให้จังหวะ และเปลี่ยนท่าการแสดง ซึ่งท่าการแสดงไม่มีกำหนดแน่นอน แล้วแต่หัวหน้าและลูกทีมจะกำหนดขึ้นเอง แต่ให้มีลักษณะท่าของการแสดงที่บ่งบอกถึงความนอบน้อมต่อเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อนำมาซึ่งความสนใจ และให้ความเมตตาช่วยเหลือ ตามคำอ้อนวอนต่อเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้าน และชุมชนท้องถิ่น การแต่งกาย การแต่งกายสำหรับใช้ในการฟ้อนเสื้อแถบลาน จะมีลักษณะสื่อถึงความนอบน้อม ความเคารพที่คนในชุมชนท้องถิ่นมีต่อเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยรวมถึงเครื่องแต่งกายที่สะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ และบ่งบอกถึงด้านวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนท้องถิ่นด้วย ซึ่งเครื่องแต่งกายที่ใช้ประกอบการฟ้อนเสื้อแถบลานมีดังนี้ ผ้าโพกศีรษะ สีแดง หมายถึงสัญลักษณ์ของเทพเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนในชุมชนท้องถิ่นให้ความเคารพนับถือ โดยนำผ้าสีแดงมาโพกไว้ที่ศีรษะ ซึ่งแสดงถึงความนอบน้อม แว่นตาดำ ในการฟ้อนเสื้อแถบลานนั้น ในการแต่งกายโดยใส่แว่นตาสีดำ เพื่อเป็นการแสดงความนอบน้อมต่อเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกเช่นกัน โดยเป็นการสวมใส่เพื่อปิดอำพรางแววตา ไม่ให้สบตาต่อเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะจะเป็นการลบหลู่ต่อเทพเจ้าได้ เสื้อติดแถบใบลาน โดยการนำเสื้อม่อฮ่อมที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาผสมผสานกับใบลาน วัสดุทางธรรมชาติด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่มีอยู่แล้วในชุมชนอีกเช่นกัน ซึ่งจะนำใบลานอ่อนตากแห้ง จนมีลักษณะสีเหลืองสวยงาม มาถักสานเป็นลวดลายต่างๆ แล้วนำมาปะติดเข้ากับเสื้อม่อฮ่อม จึงเรียกว่า เสื้อแถบลาน หรือเสื้อแขบลาน กระดิ่งผูกเอว กระดิ่งที่ใช้ผูกเอวในการฟ้อนเสื้อแถบลานนั้น จะใช้กระดิ่งวัว หรือกระดิ่งควาย มาประดับตกแต่งซึ่งเป็นเครื่องประดับที่หาได้ง่าย และสะท้อนถึงความเป็นอยู่วิถีชีวิตของชุมชนท้องถิ่น โดยการใช้ควาย วัว ในการทำนาและด้านเกษตรกรรม เล็บ สีแดง เล็บจะทำด้วยไม้ไผ่สานเป็นวงกลม เพื่อให้พอดีสำหรับสวมใส่นิ้วมือ พันด้วยด้ายหรือไหมพรมสีแดง ความยาวประมาณ 8-10 นิ้ว สวมใส่นิ้วขณะรำเพื่อความโดดเด่น สวยงาม และแสดงความเคารพต่อเทพเจ้า โดยความเชื่อว่าเป็นดอกไม้ของเทพเจ้า ผ้าซิ่นมุก ผ้าซิ่นมุกเป็นผ้าที่ชาวบ้านในชุมชนได้ถักทอขึ้น สำหรับสวมใส่กันเองอยู่แล้ว ตามแบบภูมิปัญญาท้องถิ่น เมื่อนำมาสวมใส่ในการฟ้อนเสื้อแถบลาน ก็แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นได้อย่างชัดเจน เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงประกอบการฟ้อนเสื้อแถบลาน ได้แก่ กลองสองหน้า ภาษาถิ่นเรียกว่ากลองปั้ง ฉาบ ฉิ่ง ฆ้อง พิณ แคน
จากข้อมูลที่ผ่านไปนั้นท่านผู้ชมก็คงพอที่จะทราบ ว่าประวัติความเป็นมาการแสดงฟ้อนเสื้อแถบลานนั้นมีความเป็นมาอย่างไร เรา ในนามของศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชวัดโฆษา บ้านท่าช้างตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ได้ร่วมกับชุมชน ในการอนุรักษ์ สืบทอด ศิลปะการแสดงอันทรงคุณค่านี้ และ ก็จะร่วมกันอนุรักษ์ให้มีอยู่ในชุมชนตลอดไป
แม่ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับสุดยอดจ
ประวัติความเป็นมา การสวดสรภัญญะเป็นการสวดเพื่อให้ผู้สวดและผู้ฟัง ได้เกิดความตระหนักในเนื้อหาสาระของการสวดสรภัญญะ เพราะในเนื้อหาการสวดสรภัญญะจะเป็นเนื้อหาที่แฝงไปด้วยคติข้อคิดสอนใจหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับข้อธรรมะ การใช้ชีวิตประจำวัน การครองเรือน ตลอดจนเกี่ยวกับด้านวัฒนธรรมประเพณีต่างๆของชาวไทย และกลุ่มที่นิยมสวดสรภัญญะกันมากนั้นก็คือ กลุ่มผู้ที่มารักษาศีลอุโบสถ ซึ่งโดยส่วนมากแล้ว ทำนองการสวดก็แล้วแต่ทางคณะผู้สวดจะกำหนดกันขึ้นเอง จากที่ผ่านมา การสวดสรภัญญะถือเป็นสิ่งที่ชาวบ้านได้ถือปฏิบัติกันมา แต่การที่จะส่งเสริมให้ผู้สวดได้มีโอกาสแสดงการสวดร่วมกันนั้น ไม่ค่อยจะมีองค์กรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การส่งเสริมอย่างจริงจัง ในปัจจุบันเป็นเรื่องที่น่ายินดียิ่งที่ชาวบ้านในชุมชนได้ร่วมใจกันสืบสานการสวดสรภัญญะให้คงอยู่ ด้วยการสวดในกิจกรรมวันธรรมสวนะและงานบุญต่างๆ รวมไปถึงได้จัดให้มีการประกวดสรภัญญะกันอยู่เสมอ มีการแข่งขันตั้งแต่ระดับตำบลจนถึงระดับภาค นอกจากนั้นแล้วยังได้ถ่ายทอดให้กับเยาวชน โดยการบรรจุอยู่ในการเรียนการสอนวิชาวรรณกรรมท้องถิ่นในโรงเรียนต่างๆอีกด้วย จึงเชื่อได้ว่าการสวดสรภัญญะเป็นอีกหนึ่งในมรดกวัฒนธรรมนี้ จะยังคงอยู่คู่กับชาวบ้านและชุมชนท้องถิ่นต่อไป ตราบนานเท่านาน เทศกาลในการสวด ปัจจุบันการสวดสรภัญญะของศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชวัดโฆษา และชุมชนในท้องถิ่นนั้น นิยมสวดกันในงานทอดผ้าป่า งานกฐิน งานทอดเทียน งานกวนข้าวทิพย์ กิจกรรมวันธรรมสวนะ หรือวันพระ และการประกวดแข่งขันโครงการสวดสรภัญญะสัมพันธ์ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ประมาณเดือนกันยายน ถึงเดือนตุลาคมของทุกปี เนื้อหาเรื่องที่สวด สรภัญญะเป็นการสวดมนต์ในทำนองสังโยค คือการสวดเป็นจังหวะ หยุดตามรูปประโยค ฉันทลักษณ์ บทสวดจะมีลักษณะเป็นฉันท์หรือกาพย์ก็ได้ แต่ที่นิยมกันมากคือ กาพย์ยานี สำหรับเนื้อหาจะเกี่ยวข้องกับศาสนา บาปบุญคุณโทษ นิทานชาดก นอกจากนั้นก็ยังมีการแต่งกลอนเน้นไปทางศิลปวัฒนธรรม เช่นกลอนถามข่าว โอภาปราศัย ชักชวน การเยี่ยมเยือน การลา หรือไม่ก็อาจเป็นวรรณกรรมท้องถิ่นของพื้นบ้านอีสาน บทสวดสรภัญญะมักไม่เน้นในเรื่องความรัก หรือการเกี้ยวพาราสีของคนทั่วไป เพราะการสวดสรภัญญะนั้นเกี่ยวข้องกับทางศาสนา และผู้ฝึกสอนเป็นพระภิกษุ จึงไม่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรัก แต่อาจจะมีบางเรื่อง เช่น ตอนนางยโสธราพิมพา อาลัยอาวรณ์เจ้าชายสิทธัตถะที่หนีออกบวช ที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการแสดงความรัก การแต่งกาย ใช้การแต่งกายด้วยชุดสุภาพพื้นเมืองของแต่ละท้องถิ่น โดยส่วนใหญ่ชาวอำเภอหล่มสัก ชาวอำเภอหล่มเก่า และทางศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชวัดโฆษา จะใช้การแต่งกายด้วยชุดขาว ตามแบบอุบาสกอุบาสิกา ลำดับขั้นตอนในการสวด การสวดสรภัญญะมีรูปแบบการสวดตามลำดับการขับสรภัญญะเป็นกลุ่มของกลอนดังนี้ 1. กลอนเตรียมตัว จะกล่าวถึงการเตรียมตัวกราบไหว้พระรัตนตรัย ซึ่งจากธรรมเนียมของชาวพุทธ ก่อนที่จะทำสิ่งใดต้องไหว้พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ก่อนเป็นอันดับแรก กลอนนี้จึงเสมือนกลอนนมัสการ หรือไหว้ครูนั่นเอง 2. กลอนบูชาดอกไม้ กลอนบทนี้แสดงให้เห็นถึงการบูชาดอกไม้ที่ทุกคนเตรียมมาและถืออยู่ในมือ และเป็นการบูชาเบื้องต้นที่ศาสนิกชนควรจะทำ 3. กลอนไหว้คุณครูบาอาจารย์ นอกจากไหว้พระรัตนตรัยแล้ว สิ่งที่ควรรำลึกต่อไปก็คือครูอาจารย์ 4. กลอนเดินทาง เป็นกลอนพรรณนาการเดินทางมาร้องสรภัญญะ กลอนนี้เป็นการสะท้อนภาพชนบทที่นักร้องสรภัญญะได้เดินทางจากบ้านของตนเอง บุกป่าฝ่าดงมายังสถานที่ร้องสรภัญญะ 5. กลอนปัญญาน้อย เป็นกลอนแสดงการถ่อมตน ไม่โอ้อวด ให้เกียรติผู้อื่น 6. กลอนให้รักษาศีล เป็นการเริ่มกลอนที่มีเนื้อหาสาระของจริยธรรม คือว่าด้วยเรื่องทาน ศีล ภาวนา 7. กลอนพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ เป็นกลอนที่กล่าวถึงเนื้อหาของพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ว่ามีอยู่กี่ประการ 8. กลอนสังขารไม่เที่ยง เป็นกลอนที่กล่าวถึงสภาวะธรรม คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสังขาร เพื่อเตือนนิกรชนให้สำนึกอย่าประมาท 9. กลอนนรกสวรรค์ เป็นกลอนที่ว่าด้วยนรก ซึ่งเป็นปลายทางของคนบาป และสวรรค์ ซึ่งเป็นอานิสงส์ของคนบุญ 10. กลอนคุณบิดาคุณมารดา เป็นกลอนที่เสริมด้านคุณธรรม เป็นการแสดงคุณบิดามารดา และชี้นำให้รู้จักบุญคุณของผู้มีพระคุณ ที่เรียกว่ากตัญญูกตเวที 11. กลอนลาและอวยพร เป็นกลอนส่งท้าย ผู้ร้องสรภัญญะจะบอกลาพระสงฆ์และผู้ฟังทุกคน แล้วอวยพรให้มีความสุข อยู่ดี มีแฮง คุณประโยชน์ที่ได้จากการสวดสรภัญญะ นอกจากจะทำให้ผู้สวดได้เข้ามาใกล้ชิดพระศาสนาตั้งแต่วัยเยาว์แล้ว ในบทสวดยังเป็นบทกลอนที่เป็นประโยชน์ เช่น กลอนบูชาครู กลอนบูชาดอกไม้ กลอนศีล กลอนพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ กลอนบูชาคุณบิดรมารดา ซึ่งล้วนแต่บ่งบอกถึงการรู้คุณ กตัญญู รู้จักการขออภัย ให้อภัย รู้จักความดีความชั่ว ซึ่งเป็นยอดแห่งมนุษยจริยธรรมทั้งสิ้น นอกจากนี้ยังมีการนำเอาวรรณคดีท้องถิ่นของภาคอีสานมาแต่งเป็นกลอน จึงทำให้ผู้ฟังได้รู้เรื่องนิทานพื้นบ้านต่างๆ ซึ่งเป็นนิทานที่มีคติสอนใจ จึงเป็นการสืบสานไม่ให้นิทานพื้นบ้านต้องสูญหายไปกับกาลเวลา การสวดสรภัญญะและการสวดมนต์หมู่สำหรับเด็ก ถือได้ว่าเป็นประโยชน์อย่างมาก เป็นการสอนให้เด็กมีสติ สมาธิ และรู้ซึ้งถึงความเป็นมาของพุทธศาสนา ยังปลูกฝังศีลธรรมแก่เด็กอีกด้วย
การสวดสรภัญญะ ถือว่าเป็นการนำเอาคติธรรมคำสอน มาบูรณาการในการสอนเป็นทำนองเสนาะ ฉะนั้น การที่เราได้ฟังคติคำสอนที่เป็นทำนองเสนาะ ถือว่าเป็นการสร้างความเพลิดเพลิน และได้รับข้อคิดข้อคติเตือนใจ เรา ในนามของศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชวัดโฆษา รู้สึกมีความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมกันฟื้นฟูการสวดสรภัญญะในหมู่ของคณะอุบาสกอุบาสิกา และในโอกาสต่อไป เราจะอนุรักษ์สืบทอดการสวดสรภัญญะให้มีอยู่ในชุมชนและคณะอุบาสกอุบาสิกาตลอดไป
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม พี่น้องหลายตำบล มาหลายคนตั้งหญิงชาย ศรัทธาบ่จางหายไหน ความดีที่เขาทำ กลาคือโกสิ่ง มาร่วมกินในบุญทาน สุขใจเหลือประมาณได้ เจอกันในวันนี้ ไม่มีงานเลี้ยงใด งานบุญไหนไม่เลิกลา โอกาสหน้าหา ได้มาพอกันไหม มาเถิดจากที่นอน มาร่วมร้องความสุขใจ คนรักจากกันไปก็อะไรจังกลับบ้าน เสียงกลอนทองแล้วออกโอลานอด้วยเสียงหวาน อวยพรให้ทุกท่านให้เดินทางสวัสดี ชั ยา